สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากเสร็จการทำงานแล้วนะครับเนาะการ รีดนมวัวเฮาก็เสร็จแล้วตอนเช้า นี่บรรยากาศตอนเช้าครับหมอกลง แต่มาอัปเดตเขาในหน้าให้เบิ่งอีกครับพี่น้องนี่ถอกเบิดสู่ห่วงเลยบาดนี้ ถอกออกร่วงหมดแล้ว นี่ข้าวเจ้าหอมมะลิเฮา ต้นบ่ใหญ่บ่สูงเลยครับนี่ เป็นข้าวหอมมะลิข้าว4 เดือนพี่น้อง นี่ข้าวนาปรัง สำหรับ ผู้ว่ามีน้ำหลายเนาะมีน้ำก็สามารถที่ทำได้2 ครั้ง เพราะว่าอายุสั้นถ้าเขาเป็นข้าวนาปีก็จะ หลายเดือนจักหน่อยปีละครั้งข้าวนาปีก็ปีละครั้งข้าวนาปรัง2 ครั้งครับพี่น้องนี่ โอ้เสียงพัดลม <laughs> เสียงพัดลมดังอยู่ นี่ครับข้าวถอกออกมาแล้วนี่ กอบักไงเลยพุ่นนะปาด ของใหญ่ห่วงดกห่วงนา เฮ็ดได้คักได้แน่ เฮ็ดมากกว่าจะงามได้ปานนี้เนาะครับก็ใช้เวลา หลายเดือนอยู่ แต่เริ่มดำจน เริ่มเก็บเกี่ยว แล้วก็ส่วนว่าหญ้าจะบ่มีครับหญ้าบ่มีเลย ระดับน้ำ เพราะว่าควบคุมระดับน้ำได้ดีครับ พื้นที่ก็จะเสมอ พื้นที่เสมอเบิดเลยแต่ว่าน้ำจะขังอยู่ น้ำทั่วเบิดเลยบ่มีว่าเป็น บ่ท่วมครับใส่น้ำบ่หลาย ใส่น้ำบ่หลายแต่ว่าก็ทั่วไปหมดทุกทั่วแปลงเลย ถอกออกห่วงดีครับแน่ ดำก็20 เส้นนะความห่างเนาะคืบหนึ่ง แต่เริ่มดำก็คืบหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมา ออกร่วงมากจะถอกจะจอดกันเลย มีแต่หมากมีแต่ผลครับนี่ จังว่าเฮ็ดหน่อยก็ได้หลายครับผลผลิตเยอะนี่ เม็ดเขากับเม็ดปุ่มๆดอก พี่น้อง จะเริ่มปักดำมาฮอดถึงอายุการ ตั้งครรภ์ถอกออกมากะ เนาะเขาตั้งท้อง แล้วก็ถอกออกมา กำลังจะก้มแล้วครับกำลังจะก้มแล้ว ตอนนี้เพิ่งถอกไม้เนาะเกสรก็เพิ่งร่วงไป นี่ก็มีการฉีดฮอร์โมนอยู่ครับฮอร์โมนบำรุง ช่วงเขาถอกออกมาใหม่ๆเนาะกำลังมีเกสรอยู่ครับก็มาพ่นฮอร์โมนครับ อาจจะเป็นฮอร์โมนอันใดก็ได้ครับมาที่ว่า บำรุงหมากบำรุงผลเป็นฮอร์โมนครับนี่ หมากมันจะตึง เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เม็ดเต็มเม็ดตึงสู้กัน อาจจะบ่มีว่างเลยน้ำหนักก็ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาไป เก็บฟักทอง เก็บฟักทองไปเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องไปอ้อมไปหนึ่งเนาะ ซึ่งเขาก็ปลูกไว้ตั้งแต่ เบิดหนาวพุ่นละเดือน เมษา เอามาเริ่มปลูกได้ก็เดือนพฤษภาแล้วครับพฤษภาคม เนาะเดือนเมษาก็ยังหนาวอยู่ บรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนี่ สีครึ้มมื้อนี้ครึ้มอยู่ ส่วนด้านทางนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันตกครับ นี่ แต่กี้แต่ก่อนก็มีเขาตอนนี้บ่มีครับบ่เห็นตอนเช้าๆบ่เห็นเลย กระสายจักน้อยขึ้นแล้วคนจะโผล่ขึ้นมาเห็นเนาะครับนี่ เพราะว่าบังเมฆหมอก นี่ก็เป็นฟักทองเฮา นี่เฮาจะเก็บฟักทอง จะเก็บฟักทองไปทำ กับข้าวกินครับ นี่ก็เป็นปั๊มโมท่า ปั๊มโมท่าที่ว่า สูบน้ำขึ้นไปใส่แท่งครับ สูบน้ำใส่แท่ง แล้วก็ ปั๊มอีกตัวหนึ่งก็ ดูดน้ำขึ้นไปบนหลังคา ดูดน้ำขึ้นไปหลังคา ทำความเย็น เพื่อบ่ให้วัวร้อนครับ นี่ครับฟักทองเสียงเครื่องล้างทำความสะอาดดัง ฟักทองเฮา บวบกำลังออกลูกน้อยหมากน้อย กำลังออกหมากน้อย แล้วเอาฟักทองครับนี่เก็บเอาฟักทอง หลังที่จะเขาเก็บฟักทองมาแล้วครับโอ้นฟักทองเขาอยู่หุ่นครับนี่ สวนฟักทองเขามีโมท่ามีท่อน้ำขาวๆนะครับพี่น้อง เขาก็จะมาส้มสวนทั่วอีกครับพี่น้องมาเบิ่งสวนทั่ว มีหมากบ่ นี่ก็คลองน้ำ นี่ฟักทองอยู่นี่ก็มีอยู่นี่หมากตะพันใหญ่ นี่มะเขือ นี่มะเขือขาวครับ กำลังออกดอกดกอยู่ออกดอกออกหมากน้อยหลาย นี่ครับ กำลังออกหมากน้อยเพิ่น กินนำบ่ทัน <laughs> เก็บไปก็กินนำบ่ทัน แต่ว่าก็สิเก็บเอาอยู่ครับพี่น้อง สิแต่งใบนำ แต่งใบแล้วก็เก็บ มะเขือไปกินนำ นี่ไม้ค้ำไว้ ค้ำไว้กันล้ม แต่งใบออกนำ เป็นออกหมาก จากมะเขือก็จะมีถั่วครับ ถั่วออกหมากหลายอยู่ ถั่ว เป็นหมากหลายอยู่กำลัง แตกดอกแตกหมากออกมา เครือบวบ ขึ้นไปนำกัน หมากย้อยห้ำย่างอยู่พุ่น ดกพอได้กินอยู่ พริกสดๆพริกสดๆ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเงินไหลนองทองไหลมา คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ ฟักทองเฮา <laughs> ฟักทอง